เดี๋ยวมาสรุป efootball point กับทองนะครับ ผมอาจจะลงคลิปช้าหน่อยนะ ผมเพิ่งเล่นเก็บระดับ ผมจะเปิดไอคอนเนี่ย ผมก็เล่นทั้งวันเลยวันนี้ นี่ผมอยู่ที่เก้าเก้าเนี่ย นี่ ผมจะเปิดไอคอนเนี่ย มันเล่นแล้วมันมีโอกาสมากกว่า ผมอยากได้แต่แค่มากเลย เรามาโหลดก่อนครับ โอ้แพ้ โอเค โอเค กดอันเดียวพอ อันนี้ทั้งสัปดาห์เลยนะครับ ตั้งแต่วัน ตั้งแต่วันจันทร์เลยนะครับ คลิปนี้อาจจะลงช้าหน่อยครับ อาจจะลงวันจันทร์นะคลิปนี้ นี่ ได้ จี พี แสนเจ็ด คอย อ้าว ไม่สองร้อยเองอะ อ๋อมีอีก เออ งงเลยนึกว่าสองร้อย นี่ไง จี พี ประมาณห้าแสน คอยห้าร้อย อีกวันพอยต์แปดร้อย โอเค มันมีทองฟรีด้วยนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปดู นี่ทองฟรี ไหนผมดูว่าผมรับหมดยัง โอเคหมดแล้ว อันนี้ผมไล่เคลียร์บอลทองบอลดำออกหมดแล้วนะ ไปลองไอคอนสักสักที่ไป ไปแฮมต้องมาแล้ว ไป ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อุ๊บ อื้อหือ what the fuck หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แตก อื้อหือ ถ้าหกร้อยทองผมไม่แตก ผมก็จะไปเล่น อีเวนต์ อุ้ยได้หมอปลาด้วย <laughs> หมอปลา หมอปลา โอ้โห ไม่ออกอะ ทำไมอะ โอ้มันจะออกฝั่งนี้แล้ว นี่หมอปลานี่เอาไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แตก ช้างนี้แตกชัวร์ อือหือ หวานเจี๊ยบ อะไรวะเนี่ย เปลี่ยนชุดก่อน เปลี่ยนชุดก่อน ผมไม่เปลี่ยนชุดเลยนะ ต้องเอาทีมแมนยูด้วย อ่ะ โอเค เอ้ยมันหน่วงๆอะผมว่า